ปื๊ดเป็นโล <laughs> ปื๊ดเป็นโล โอ้ ติดหนู ติดหนูครับ กลางตัวเลย นี่ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เฮามาหาหนูนะครับผม พอดีเป็นหมายของพี่ชายลาวบอกไว้นะครับว่า แถวนี้มันมีหนูนะครับ ผมก็เลยลองมาเบิ่งครับผม ไปเบิ่งหมายครับผม หมายก็เป็นหมายเก่าเพิ่นแหละครับนี่ มีฮอยหมายฮอยหยังไว้ครับผม แต่ผมมาสังเกตดูครับ สังเกตหม่องไอ้ขวยที่มันขุดนี่ครับ ตรงนี้นะครับ ช่วงนี้ครับ มันเป็นดินขุดใหม่ๆครับผม ก็คิดว่ามันน่าสิมีหนูนะครับผม มาลองใส่กันเบิ่งล่ะครับ หนูยามนี่ก็หายากกันแน่นะครับ ก็สิได้ลองใส่กันครับผม หมายตรงนี้มันเด้อคือครับพี่น้องเอ้ย นี่ฮอยกัดอีหยังเต็มอยู่นะครับ ผมพอดีวางแต่หม่องนี้แหละครับนี่ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้อง ได้ใส่กับแค่แปดหลังนะครับผม เป็นกับไอ้ฟ้าผ่านะครับ หรือว่ากับวงเดือนนะครับผม เพราะว่าหนูมันขุดฮูบ่มีทางนะครับผม กับไอ้ลวดเอามา บ่ได้ใส่เลยครับผม มาลุ้นเบิ่งตอนกลางคืนนะครับผม ว่าเฮาสิหมานบ่หมาน เพราะว่าหนูแถวนี้ก็มีคนหาแล้วครับผม ช่วงนี้ก็เป็นเวลาที่ค่ำแล้วครับ จั่งใดก็ขอกลับบ้านก่อนเด้อครับผม สวัสดียามคืนครับพี่น้อง มาหายามหนูแล้วครับผม พอดีครับ มาเจอพี่ชายครับ กำลังหาสันตอกหนูพอดีเลยครับ มาลุ้นกันครับผมว่าเฮาสิมีตัวบ่มีนะครับ กับลันพี่น้อง อู้ กับลัน แต่งบ่ถืกหนูว่ะ ป๊าด เอาบ่อยู่ โอ้ กับลัน แต่หนูบ่อยู่ ใส่ไหม ใส่ไหม เออว่ะ นั่นแหละมันแจ้งกันเด้อเนาะ
แจ้งอยู่เด้อ
กับบ่เห็นบ่ติ โอ้ มองหน้าฮูเลยนะ บ่ อาจารย์ใส่อยู่นี่เนาะ แต่ลงมาตาย ปื๊ด บักใหญ่เด้ ดีเด้ มันใหญ่ดีเด้
ข้างก่อน
ไหนล่ะ ป๊าดโถ ปื๊ด เป็นโล ปื๊ด เป็นโล ป๊าดโถ ใหญ่กว่าแขนผมเด้พุ่นน่ะ ปื๊ด ใหญ่กว่าแขนอีกว่ะ คาบพอดีเลย
แล้วหนึ่ง มาแล้วหนึ่ง
มาแล้วหนึ่งแต้ม มันขนาด เบิ่งกับอันนี้กัน โอ้ ติดหนู ติดหนูครับ กลางตัวเลย นี่ ใส่สวยๆ กลางตัว มาแล้ว ยามคืนได้สองตัวพี่น้อง เนี่ยกลับแล้วครับ ดึกครับ หาหลับหานอน มื้อเบิ่งยามเช้าอีกทีหนึ่งครับผม เอ้า หม่องเจ้าใส่ด้วยเก่ง คือขวกๆ มาแฮงเด้ ผมบ่ได้สั่นตอกใส่อีกว่ะ สวัสดียามเช้าๆครับพี่น้อง มาหากู้กับครับผม ลุ้นกันเบิ่งครับ ยามเช้าเฮาสิมีบ่ครับ ไปกันเลยครับผม เรื่องแปลกพี่น้อง มันบ่ลั่นบ่หยังครับ มันดึงเข้าฮูนะครับผม ป๊าด ยามครับครับ โอ้ มายามแท้เนาะ คักขนาดวะ ยามกับเสร็จแล้วครับพี่น้อง ก็บ่มีจักตัวครับ ยามเช้านี่ครับผม มีแต่ได้เสียวครับ ว่าหนูดึงกลับเข้าไปในฮูครับ นั่นแหละครับ ได้เสียวแค่นั้นแหละ หมดเลย บ่มีหม่องเสียว หนูก็หายากแน่นะครับผม เพราะมันเป็นช่วงหน้าแล้งครับ อย่างผมก็ได้ถือว่าโชคดีนะครับ ได้สองตัวก็ได้หนูใหญ่ตัวหนึ่งกับหนูน้อยงามๆตัวหนึ่งครับผม ก็ถือว่าดีใจครับ ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าหมานครับผม กลับมาหาหนูปีละสองเทื่อกลับบ้านครับ ปีใหม่กับสงกรานต์แหละครับผม สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับพี่น้อง